จ้ะทุกคน วันนี้จะพาทำต้มยำค่ะ ต้มยำอะไรก็ได้ หรือว่าต้มยำของทุกอย่างที่มีในตู้เย็นเด้อค่ะ มื้อนี้เนาะ รื้อตู้เย็นค่ะ รื้อตู้เย็นก็เลยสิมาทำต้มยำเนาะค่ะเนาะ น้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ นี่เดือดแล้วค่ะ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ นี่ ข่า ตะไคร้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ เดือดแล้วค่ะทุกคน เดือดแล้วเด้อจ้านี่ ของที่เราหาได้จากตู้เย็นจ้ะ ก็จะมีปลาแห้ง ปลาแห้งนี่อีแม่เพิ่นเฮ็ดให้นะคะ เฮ็ดแล้วก็ฝากมาให้ค่ะ ปลาแห้ง มีหมู มีลูกชิ้น มีเห็ดเข็มทองค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารื้อตู้เย็นค่ะ รื้อตู้เย็นค่ะเนาะค่ะ ค้นตู้เย็นออกมามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดแนวหยังกินนี่ ปลานี่แม่เพิ่นเฮ็ดให้เด้อค่ะนี่ เป็นปลาเฮ็ดมาจากบ้าน ปลาแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะทุกคน นี่ไงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ของที่หาได้จากตู้เย็นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ มีลูกชิ้นเนาะ มีเห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็มีปลา ปล่อยไว้ท่าเดือดค่ะบัดนี้ นี่จ้า เป็นไงคะ เดือดแล้วค่ะ โอ้โห น่ากิน เดือดแล้วเด้อจ้านี่ ต้มยำของที่เหลือทุกอย่างในตู้เย็นค่ะ ใส่หอมลงไปจ้ะ นี่ สีสันน่ารับประทานบ่จ้ะ